นี้ถึงโดฮาแล้วค่ะ กาตาร์แวะเปลี่ยนเครื่องนะคะ ก็ตอนนี้อยู่ที่สนามบิน พี่เชฟเอาหน้ามาเร็ว <laughs> พี่เชฟมีทาปากด้วยหน้าโทรมจัดใช้แอปเล็กน้อย โอเค เดี๋ยวพาดูดีกว่า กาตาร์นะเป็นประเทศที่ร่ำรวยมากนะคะ เพราะว่าเขามีน้ำมัน เพราะฉะนั้นสวัสดิการรัฐเนี่ยจะดีมากนะคะ คนแบบลูกเกิดมาเนี่ยก็จะได้เงินก้อนจากรัฐแล้วเป็นเงินก้อนนะ แล้วก็ค่าเรียนนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดเลยไม่มีการจ่ายเงิน ตอนเกษียณ สวัสดิการนะคะ ค่ารักษาได้หมด ถ้าเกิดครูทำงานอยู่ประเทศนี้นะคะ ก็คงไม่มีงาน <laughs> ไม่มีงานเพราะว่าสวัสดิการรัฐดีมากนะคะ แล้วก็รวยมาก เดี๋ยวจะพาดูสนามบินเขานะว่าจะหรูหราแบบอย่างกับประเทศที่รวยจริงๆหรือเปล่าพี่เชฟเราไปดูกัน ตอนนี้มีเวลาประมาณ2 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวพาดู ตอนแรกเลยเป็นน้องหมี น้องหมีใช่ไหมกำลังเถียงกันอยู่ว่าใช่หมีหรือเปล่า เฮ้ยสลับหน้าจอแป๊บนึงนะคะทุกคน มือใหม่หัดไลฟ์นะคะ โอเค ปะเราเดินดูกันดีกว่า นี่คือสนามบินเขานะ เราเพิ่งลงกันมานะคะ อ่ะให้ดู พวกนี้ก็ดิวตี้ฟรีนะ ก็คล้ายๆกันนะ พยายามจะไปหาร้านที่มีของ souvenir อยากรู้ว่าประเทศนี้เขาเด่นอะไร ปะเริ่มเดินกันดีกว่า แต่เมื่อกี้เห็นแล้วก็คือ มีรถจ้า มีรถเอามาจอดในนี้เลย งงมาก แล้วก็มีร้านขายทองด้วยอ่ะ ตรงนั้นดิวตี้ฟรีน่าจะเป็นของเมืองหรือเปล่า ของพื้นเมือง อ่ะให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อน แต่ครูไม่ได้แวะที่นี่นะทุกคน ครูแค่มาเปลี่ยนเครื่อง แต่ว่าจะไป DC คือไปอเมริกา แล้วมาช่วง shutdown พอดีงงมาก มาช่วง shutdown พอดีงงมากจ้ะ จะไปพวกพิพิธภัณฑ์บลาบลาอยากไปดูไดโนเสาร์ space พวกพืชพันธุ์ อะไรอย่างเงี้ย ผลปรากฏปิดจ้ะ ปิดหมดเลย ตอนนี้กำลัง plan อยู่ว่า อยากไป เก็บ ลูกพีช <laughs> พี่เชฟบอกว่า เฮ้ย ยุ่งเลยเก็บลูกพีชเนี่ย ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่า แล้วก็อาจจะไป outlet ซื้อของ เพราะว่าอเมริกามัน ลดถูกไงคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพาไปดูนี่ดูดิ หรูหราไหมคะทุกคน ตอนนี้กี่โมงแล้วล่ะ ตอนนี้ที่นี่ ตี 5เดี๋ยวต้อง jet lag แน่นอน เพราะว่า เออไปเออมาตอนนี้เวลา เครื่องออกตี 2จ้า กินข้าวตี 3ตี 4อ่ะ ลุกขึ้นมากินข้าวงงงวยมาก เมาไปด้วยเนาะทุกคนเนาะพาดูแล้วก็เมาไปด้วย ถ้าเกิดใครมีอะไรติดต่อไปที่ทีมได้เลยนะคะ ทีม support นะ มีทั้ง4คนน่ะแล้วเก่งแล้วฝึกจนคล่องหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเวลามันงงๆอ่ะ เนี่ยตอนนี้ที่นี่ตี 5โดฮา เดี๋ยวไปอเมริกายิ่งหนักเลยยิ่งต่างกันน่าจะสัก12ชั่วโมง นี่ไงที่เมามอยว่า มี ร้านทองในนี้ครับท่าน บ้าบอ มีรถด้วยนี่สนามบินนะไม่ใช่ห้าง มีรถด้วยค่ะ อะไรเอ่ย รถในสนามบินอะไรเอ่ย เดี๋ยวถ้าเกิดไปเจอของพื้นเมืองแล้วจะถ่ายให้ดูนะ ตอนนี้ที่สแกนดูยังไม่มีนะ แล้วส่วนมากก็เป็นของแบบ ของ ดิวตี้ฟรีปกติ มือสั่นมาทุกคน มือใหม่หัดนะ คือวิชาพาเที่ยวมือใหม่หัดไลฟ์ เหมือนพี่เชฟจะไป survey มาเดี๋ยวแป๊บนึงนะ พี่เชฟจะอะไรน่าสนใจมะ ทอง ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาไว้ก่อนใจเย็นๆ <laughs> ทองอะน่าสนใจอยู่แล้วแต่ยังไม่ใช่นะคะ เราไม่กินข้าวแล้วเดี๋ยวเราต่อเครื่องก็นั่งไปอีก14ชั่วโมงอะ14ชั่วโมงทุกคน เพราะฉะนั้นเราไม่กินแล้วเนาะข้าวเนาะ เดี๋ยวต้องไปกินอีก2มื้อ ร้านอะไรอ่ะ นี่คืออาหารเขาใช่ไหม Coffee and Cake อ้าวพี่เชฟไปซะแล้ว ไปดูทอง ไปดูทองซะแล้วพี่เชฟ ดูรถเขาไหม ทุกคนเดี๋ยวครูจะไปแล้วนะ เดี๋ยวครูขอไปแวบ ดูว่ามันมีอะไรน่าสนใจที่เป็นของ souvenir พื้นเมืองเขาอยากเห็นนะ อันนี้รถจ้ะ รถที่นี่นะจ๊ะ แต่ว่าตอนนี้โดยรวมแล้วก็ยังไม่เจอ เดี๋ยวเจอแล้วจะลงให้ดูนะคะ อันนี้ไม่เห็นคอมเมนต์ไม่เห็นอะไรเลยนะ เดี๋ยวอาจจะทำไม่ถูกก็ได้ เดี๋ยวจะปรับค่อยๆปรับใหม่นะคะ มือใหม่ครั้งแรก โอเคไปก่อนดีกว่าเนาะ ไปก่อน ไปหาของแปลกๆ พี่เชฟไปหาของแปลกๆ แล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดู นี่พี่เชฟมีลิปด้วยเพราะว่าเราใส่
เจอแต่ของแปลก
<laughs> เราใส่แอปเข้าไปหน่อยหนึ่งหน้ามันโทรม <laughs> โอเคไปแล้วนะคะ เหมือนคุณป้าเลย บ๊ายบาย